สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ
คน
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 โอ้โห รายการเราสัมภาษณ์
คนค่ะ
ใช่ไหมครับ
นางฟ้าค่ะ
โอ้ยเรารายการเราสัมภาษณ์นางฟ้านะครับเรานี้ตอนนี้เราอยู่ที่
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
อีสานด้วย
เอ้าอีสานราชมงคลเอ๊ะ
อ่าวันนี้เรามาทำอะไรครับอุ๋ม
วันนี้เรามาสัมภาษณ์เกี่ยวกับหัวข้อที่ชื่อว่าเศรษฐศาสตร์คืออะไรค่ะ แล้วก็เศรษฐศาสตร์มีความเกี่ยวข้องอะไรกับนิเทศศาสตร์ค่ะ
โอ้โห เราจะมาสัมภาษณ์มนุษย์ในจุดจุดนี้เลย เราไปกันเลยดีไหมครับ
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ โอ้
ชื่อเมยค่ะ
เมยครับ รู้จักเศรษฐศาสตร์ไหมครับ
พวกหุ้นพวกเงินพวกอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อ่า เศรษฐศาสตร์เนี่ย เกี่ยวเกี่ยวข้องกับสเลดไหมครับ สเลดศาสตร์เอาไม่ใช่
ฮะ
มันเกี่ยวข้องกันไหมครับ
ไม่น่าเกี่ยวอ่ะ
อ๋อ รู้จักสเลดไหมครับ
เสลดเสมหะหรือเปล่า
สเลดก็นี่ไง เนี่ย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 เออ
อ๋อ ไอที่คัดคัดล่ะ
อ่าเอาไว้ทำอะไรครับ
คัดคัดพวกอันนี้หรือเปล่า
สั่ง action ใช่ไหม
อ่า
อันเนี้ยเอาไว้ให้ช่างตัดต่อก็ได้แบบตัดต่อง่ายๆ
อ๋อ
อ่าแต่อยากจะทราบว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอยากทราบว่านิเทศศาสตร์กับเศรษฐศาสตร์เนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
อ๋อ มันมีครูหรือเปล่า
มัน
ศาสตร์มีครู
ศาสตร์มีครู คือมันมีวิชาหนึ่งด้วยนะเศรษฐศาสตร์นิเทศศาสตร์ คิดว่าวิชาเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรครับ
ไม่น่าเกี่ยวข้องกันได้นะ
ไม่น่าเกี่ยวข้องกันได้อ๋อ
นิเทศศาสตร์การแสดงเศรษฐศาสตร์เงินเงินทองทองไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันได้
รู้จักอดัมสมิธไหมครับ
อาดัมสมิธอ๋อ คุ้นๆอยู่
อดัมสมิธคือใครครับ
คนที่เกิดมาคนแรกหรือเปล่า
โอ้ยอ๋ออันนั้นมัน
อาดัม
อันนั้นมันอาดัมเอวารู้จัก เอ ที เอ็ม ไหมครับ
เอ ที เอ็ม ที่กดเงิน
อ่า เอ ที เอ็ม ย่อมาจากอะไรครับ
อะไรอ่ะ ไม่รู้
ไม่รู้ แล้วรู้จักเงินไหมครับ
รู้จัก
เงินคืออะไรครับ
เงินคือใช้ใช้คือเงินเงินคืองานงานก็ทำงานถึงได้เงิน
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อกับครับ
ชื่อกัฟนะคะ ก็วันนี้จะถามว่ารู้จักคำว่าเศรษฐศาสตร์หรือเปล่า ความหมายของมัน
อ่าเศรษฐศาสตร์รู้เลยครับผมก็เห็นแต่วิชาเรียนนะครับเป็นเศรษฐศาสตร์นะฮะ
อ่าโอเค แล้วรู้จักบิดาของเศรษฐศาสตร์หรือเปล่าคะ
ไม่ครับ
ไม่รู้จักอ่าโอเคไม่เป็นไร แล้วก็คิดว่าเศรษฐศาสตร์กับนิเทศศาสตร์เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง
เอะเศรษฐศาสตร์กับนิเทศศาสตร์เหรอครับไม่นะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้ถ้านิเทศเหรอครับนิเทศจากที่เข้าใจก็จะเป็นแบบว่าในแนวพวกสื่อสารหรือเปล่าครับก็จะเป็นแบบที่เห็นกันที่ว่าไปเรียนนิเทศเรียนสื่อสารเรียนอะไรเป็นด้านสื่อด้านอะไรเนี่ยครับ
ชื่อนัทค่ะ
เรียนอยู่คณะอะไรครับ
อยู่บริหารค่ะ
บริหารรู้จักเศรษฐศาสตร์ไหมครับ
ค่ะค่ะ
คืออะไรครับ อะไรคือเศรษฐศาสตร์ครับ
อะไรคือเศรษฐศาสตร์เอ่อการที่ใช้ทรัพยากรที่มีจำกัด อะไรวะ ให้มีคุณค่าที่ที่สุดเหรอ
โอ้โหนี่รู้จริงนะต้องตบมือให้ครับ
หรือเปล่า น่าจะใช่
สุดยอดมาก
การจัดการค่ะการจัดการ
คิดว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยเกี่ยวอะไรกับ slate ไหมครับ
สเลด มันจะเกี่ยวได้ไง
รู้จัก slate ไหมครับ
ค่ะ
slate slate คืออะไรครับ
สเลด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 อะไร
คือมันอาจจะเป็นแบบเสลดศาสตร์อะไรมัน
อ๋อ
มันไม่เกี่ยวนะครับ
พี่พูดอะไร
slate คืออันนี้ฮะ slate slate มีหน้าที่ทำอะไรครับ
เออ ก็ไว้แบบเนี้ย
ไว้ไว้ไว้สั่ง action เนอะ
ใช่
โอเค อันนี้จะทำให้ช่างตัดต่อเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ แต่ไอ้ที่จริงๆแล้วเราเราอยากจะถามคือนิเทศศาสตร์กับเศรษฐศาสตร์เนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไงครับ คือมันมีวิชาหนึ่งเขาเรียกว่าวิชาเศรษฐศาสตร์นิเทศศาสตร์คิดว่าวิชาเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไร มันเกี่ยวข้องกันได้ยังไงครับ
ใช้คนป่ะพี่
ใช้คน
หรือเปล่าอ่ะ
ใช้คนคนยังไงครับ
เออ ไม่รู้อ่ะพี่
ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ไม่เป็นไรครับ รู้จักอดัมสมิธไหมครับ
ค่ะ
อดัมสมิธกับวิลสมิธ
ค่ะ
เขาเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
พี่ถามคนตีนปะเนี่ย
ถามถามดูว่าเกี่ยวข้องกันยังไง คือไหนไหนนิเทศศาสตร์กับเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันก็มีการเกี่ยวข้องกันแล้วไงเผื่อมันจะเกี่ยวข้องกันได้
อ๋อค่ะ
อ่าโอเคไม่เป็นไรคำถามสุดท้าย เอ ที เอ็ม ย่อมาจากอะไรครับ
เอ ที เอ็ม ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้โอเคครับไม่เป็น
ชื่อเบียร์ครับ
อยู่คณะอะไรครับ
บริหารการจัดการทั่วไปครับ
บริหารนี้ต้องมีเรียนเศรษฐศาสตร์แน่นอน
แน่ครับ
อดัมสมิธเกิดปีอะไรครับ
อะไรวะตัว
อ๋อล้อเล่นครับไม่ใช่ไม่ไม่ยากขนาดนั้นอดัมสมิธอดัมสมิธคือใครครับ
คน ก่อตั้งหลักเศรษฐศาสตร์ครับ
อ๋อเป็นบิดาเป็นพ่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เศรษฐศาสตร์เป็นลูกเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คิดว่าไอ้นิเทศศาสตร์เนี่ยเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ยังไง
เกี่ยวไง มันมีศาสตร์เหมือนกันครับ
มันมีศาสตร์ศาสตร์แปลว่าอะไรดีกว่า
ไม่รู้ครับ
ศาสตร์อ้าวศาสตร์แปลว่าไม่รู้แล้วเศรษฐแปลว่าอะไรครับ
เศษ มันยังไม่เต็มมันเป็นเศษอยู่ ตู้กดเงินครับ
อ๋อ เอ ที เอ็ม ตู้กดเงินโอ้โหแบบเป๊ะๆเลยตรงตัว
ครับ ตรงตัว
โอ้โหเงินคืออะไรครับ
เอาไว้จ่ายครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ชื่ออะไรคะ
กายครับ
ชื่อกายนะคะ ก็วันนี้จะถามว่ารู้จักเศรษฐศาสตร์หรือเปล่าคะ
เรื่องที่ไม่ไม่อยากรู้อะ
รู้จักอดัมสมิธไหม
ไม่รู้
นิเทศศาสตร์เนี่ยในความเข้าใจของกายอะเป็นยังไง
ก็ เหมือน เรียนจบมาแล้วไปทำงานพวก ตากล้องเงี้ยเหรอ นักข่าว
อ๋อ พวกสื่อใช่ไหมคะ
พวกสื่อ
ชื่ออาร์มครับ
ชื่อคราวครับ
อยู่คณะอะไรครับเนี่ย
วิศวะโทรคมนาคมครับ
วิทย์วะ
ครับเหมือนกันครับ
เหมือนกัน
ทีครับที
รู้จักเศรษฐศาสตร์ไหมครับ
นั่นไงเอาแล้วมึงเข้าไหมครับนั้น
ไม่ได้เข้า
ไม่ได้เข้าเศรษฐศาสตร์คืออะไรครับ
แต่ อ๋อเกี่ยวกับการเงินมั้ง
คืออะไรครับ
เกี่ยวกับเงิน
ครับ
เงินเงินทองทอง
ครับ
ประมาณนั้น
ต้นทุนรายได้รับรายรับรายจ่ายอะไรเงี้ย
รู้จัก slate ไหมครับ
รู้จักครับ
slate slate อ่า slate slate ใช้ทำอะไรครับ
แม่นเขาเอิ้นอันนี้บ่
อันนี้คือ slate นะครับ ไม่ใช่ slate อันนั้นอันนี้ slate slate คัด
ผมคิดว่าแต่ slate พังพรที่ยังไม่ดู
บอนี่ slate เนี่ยเอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้คัด
คัด
คัด
คัดตัด
action นะ
ตัดครับ
เพื่อที่จะทำให้ช่างตัดต่อเนี่ย
คันคันมันบ่แมนนี่คันบ่แมนก็คัดเลยคัดเลยก็ปิดปิดแล้วก็เฮ็ดใหม่นะแม่นแม่นว่าจังซี่บ่ โอเคโอเคโอเค
โอเคอ่าเราอยากสัมภาษณ์ว่านิเทศศาสตร์เนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกันเศรษฐศาสตร์ครับ
ผมก็บ่ฮู้กันมาถามเลยสิ
รู้จักนิเทศศาสตร์บ่
บ่บ่ครับไม่รู้ไม่รู้จัก
นิเทศศาสตร์ก็เกี่ยวกับดาราเกี่ยวกับอะไรเงี้ย
จ้าจ้าจ้าบ่บ่ไทยก็ได้
เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ยังไงครับ
เกี่ยวไงวะมันอาจจะศาสตร์เหมือนกันนะครับ
มันจะศาสตร์เหมือนกัน
ครับมันเป็นศาสตร์และศิลป์ครับโอ้ยผมก็มั่วไปเนาะ
วันที่สิบสามเมษายนหรือเปล่าศาสตร์เนี่ย
ครับครับนั่นเลยครับ
สงกรานต์
อ๋อ
โอเคไปเรื่อยแล้วโอเค เดี๋ยวอีกคำถามหนึ่งรู้จัก เอ ที เอ็ม ไหมครับ
อ๋อรู้ครับ
เอ ที เอ็ม ย่อมาจากอะไรครับ
นี่ครับ
ตู้ที่แม่ผมส่งเงินมาให้
อ๋อ
แต่วันนี้ไม่ส่งมาเครียดอยู่
เอ ที เอ็ม ย่อมาจากตู้ที่แม่ส่งเงินมาให้
ใช่
โอเคครับ แล้วอีกคำถามหนึ่งครับ เงินคืออะไรครับ
ที่เราซื้อของจ่ายกัน
ของแลกเปลี่ยนครับแลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนทองก็แลกเปลี่ยนได้นะครับ
โอ้
เข้าห้องแอร์เดี๋ยวพี่ต้องเข้าห้องแอร์ต้องตากแอร์
อยู่คณะอะไรกันครับ
เป็นวิศวะครับ
วิศวะหมดเลย
ครับ
รู้จักเศรษฐศาสตร์ไหมครับ
รู้จักครับ
เศรษฐศาสตร์คืออะไรครับ
เกี่ยวกับ เปล่าเศรษฐกิจอะไรสักอย่างหรือเปล่าเศรษฐศาสตร์
เศรษฐกิจ
สอนจุลภาคมหาภาคหรือเปล่าเศรษฐศาสตร์จุลภาคมหาภาค
โอ้โหแน่นะครับแสดงว่ารู้จริง เศรษฐศาสตร์เนี่ยเกี่ยวอะไรกับ slate ไหมครับ
ไม่เกี่ยวครับฮะเฮ้ยอ๋อไม่เกี่ยวครับ slate ก็ cut scene ของถ่ายหนังหรือเปล่าครับ
อ่า slate คือการ cut scene ถ่ายหนัง ก็คือนิเทศศาสตร์ถูกไหมครับ นิเทศศาสตร์เกี่ยวข้องอะไรกับเศรษฐศาสตร์ครับ คือมันเกี่ยวข้องกันได้ไหมครับ
ก็เกี่ยวได้นะครับ แต่ว่ามันก็เกี่ยวเชิง
รู้ไหมครับว่ามันมีวิชาหนึ่งเขาเรียกว่าเศรษฐศาสตร์นิเทศศาสตร์
ไม่รู้จัก
เราเรียนเกี่ยวกับอะไรลองความคิดเห็นเราน่าจะเรียนเกี่ยวกับอะไร
นิเทศก็เกี่ยวกับพวกการแสดงการภาพยนตร์ เศรษฐศาสตร์ก็เกี่ยวกับพวกเชิงเศรษฐศาสตร์อะไรเนาะเศรษฐศาสตร์อะ
รู้จัก เอ ที เอ็ม ไหมครับ
รู้จักครับรู้จัก
เอ ที เอ็ม ย่อมาจากอะไรครับ
อะไรวะ
automatic ด้วย
auto
วันนี้รู้จริง
อะไรวะ
automatic อะไรครับ
จำไม่ได้
โอเค รู้จักเงินไหมครับ เงินคืออะไรครับตอบมาเลยครับ
เงินก็คือเงินเนี่ย
เงินคือเงินครับ
สิ่งที่มนุษย์ใช้ซื้อสิ่งต่างครับ แลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนทองก็แลกได้นะ
ครับ ก็เงินก็แลกทองนะครับ
โอเคครับเงินคืออะไรครับ
กลุ่มทาสกลุ่มหนึ่งครับ
เงินคือตัวกลางที่ใช้ในการแลกเปลี่ยน ระหว่างกันและกันระหว่างมนุษย์
เฮ้ยยาโอ้โหไปสัมภาษณ์มาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ความคิดเห็นของแต่ละคนนะคะ ก็ไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็รู้บ้าง บางคนก็ไม่รู้ แต่ที่สำคัญเนี่ยเราก็ต้องรู้คำตอบที่แท้จริง จริงๆไหมคะพี่มิ้ง
ใช่ค่ะ งั้นเราไปดูคำตอบกันเลยดีกว่า
ไปเลยครับ เย้ โอ้โหคำตอบที่แท้จริงสุดยอดไหมครับ
สุดยอดมากๆเลย
สุดยอดมากเลยนะครับ งั้นเราต้อง ลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ ช่างน่าเศร้าจริงๆ โอเคครับ งั้นพบกันใหม่ในโอกาสหน้าในรายการ
คน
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 บ๊ายบาย